สวัสดีค่ะ Hej svenska by Nai Sweden ค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่อง Att skriva หรือว่าการเขียนอยู่นะครับเพื่อนๆขาแต่คลิปนี้นายก็จะมาเน้นเรื่องการเขียนเล่าเรื่อง หรือว่า Berättande text นะครับเพื่อนๆขาเนาะการเขียนเล่าเรื่องนะก็คือ เมื่อคลิปก่อนคือนายก็คือได้พูดไปเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรสรุปหรือว่าพูดสั้นๆเรียกเขาเรียกอะไรแล้วอ่ะย่อ สรุปสั้นๆไปในคลิปที่แล้วเนาะแต่คือคลิปนี้นะก็จะมาลงรายละเอียดนะลงรายละเอียดเกี่ยวกับการเขียนเล่าเรื่องหรือว่า Berättande text นะครับเพื่อนๆขาเนาะ โครงสร้างพูดถึงโครงสร้างมันก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรมากนะไม่มีอะไรมากนะเดี๋ยวนะให้ดูโครงสร้างก่อนเนาะ เอกสารนี้นะก็ไปเอามาจาก ChatGPT นะครับเพื่อนๆขาแต่นะคือทำเองเนาะทำเองด้วยเนาะเรามาดูโครงสร้างกันก่อนดีกว่านะแล้วเราค่อยไปลงรายละเอียดกันเนาะ โครงสร้างของ Berättande text หรือว่าการเขียนเล่าเรื่องนะเพื่อนๆขาเนาะก็จะมี rubrik นะ rubrik ก็คือชื่อเรื่องนั่นเองนะชื่อเรื่องนะแล้วแต่ว่าเราจะได้หัวข้ออะไรนะมันก็ต้องมีชื่อเรื่องเนาะ อันดับแรกนะคืออันดับที่2ก็คือ inledning ก็คือบทนำนั่นเองเพื่อนๆขาเป็นบทนำนะบทนำเนาะเดี๋ยวก็จะไปลงรายละเอียดว่าบทนำเราจะเขียนยังไงเนาะ ทีนี้เราก็คือก่อนที่บทนำเสร็จอันนี้คือเราจะเว้นช่องว่างนะช่องว่างช่องไฟนั่นเองนะช่องไฟนะก็คือพออันนี้เป็นบทนำเสร็จคือก่อนที่เราจะไปขึ้นเรื่องคือเราต้องเว้นให้ช่องว่างหน่อยคือคนอ่านจะได้รู้ว่าอ๋อเราจะไปพูดเรื่องอื่นแล้วนั่นเองนะเพื่อนขาเนาะ อันนี้คือเว้นช่องว่างไว้หนึ่งบรรทัดนั่นเองเนาะ เสร็จก็คืออันดับที่3ก็จะเป็นhandling นะ handling หรือว่า คลิปที่ของคุณครูสมพิษก็จะเขียนว่า beskrivning ก็คือเป็นการเหตุการณ์หรือว่าเป็นเนื้อเรื่องนั่นเองเพื่อนๆขาเป็นเนื้อเรื่องเพราะว่าคือ handling ก็คือเป็นเหตุการณ์เนาะเหตุการณ์หรือว่าเนื้อเรื่องก็คือเรื่องที่เราจะอธิบายเขียนใน เนื้อเรื่องเองเนาะ ในส่วนนี้ก็คือจะแบ่งออกเป็นกี่ส่วนก็แล้วแต่นะก็แล้วแต่ว่าเราจะเขียนได้มากน้อยเพียงไหนนะหรือว่ามีเขาจะมีโจทย์ให้เราเขียนมากน้อยเพียงไหนเนาะก็คือเหมือนที่คลิปที่แล้วก็คือที่ในได้อธิบายไปก็คือในหนึ่งย่อหน้าคือเราควรจะเขียนในเรื่องที่เป็นเรื่องไปในทางเดียวกันเนาะถ้าเราจะเขียนเรื่องอื่นเราก็ควรจะ ไปเขียนใน ย่อหน้าอื่นนั่นเองนะอย่าไปเขียน รวมกันมันจะทำให้เป็นการ สับสนหรือว่าวกไปวนมานั่นเองเพื่อนๆขาเนาะ ส่วนนี้จะมีอีกกี่ย่อหน้าก็แล้วแต่นะก็แล้วแต่เนาะ เสร็จก่อนที่เราจะไปสรุปนะเพื่อนๆขาเราก็ต้องเว้นไว้1บรรทัดนะเว้นช่องว่างเว้นช่องไฟไว้1บรรทัดเพื่อที่มันจะได้ดูสวยนู่นนั่นคือคนอ่านจะได้รู้ว่าเราอ่ะจะไปพูดเรื่องอื่นแล้วเนาะ เสร็จสุดท้ายก็จะเป็น avslutning avslutning ก็คือเป็นบทสรุปนั่นเองนะสรุปสั้นๆนะสรุปสั้นๆสรุปใจความสำคัญนะสรุปหรือว่าสรุปง่ายๆแล้วกันนะเอาส่วนที่สำคัญที่สุดมาไว้เป็นบทสรุปนั่นเองนะก็มีอยู่4อย่างนะ4อย่างคือชื่อเรื่องก็แล้วแต่ว่าโจทย์จะให้เราเขียนอะไรเนาะก็มีinledning บทนำแล้วก็handling หรือว่า beskrivning ก็คือเนื้อเรื่อง แล้วก็ avslutning นะครับคือบทสรุปนั่นเองเพื่อนๆขาอันนี้คือมันเป็นโครงสร้างนะโครงสร้างของ Berättande text หรือว่าการเขียนเล่าเรื่องนะครับเพื่อนขา เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดไหนมีตัวอย่างให้ด้วยนะมีตัวอย่างให้ด้วยนะเดี๋ยวว่าเขาเขียนยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับเพื่อนๆขาเนาะ อันนี้เป็นโครงสร้างของการเขียนเล่าเรื่องหรือว่า Berättande text นะครับเพื่อนๆขา อันนี้คือ <laughs> อันนี้ชัดคือเขาไม่ได้เขียนนะเกี่ยวกับเขาเรียก rubric นะคือไม่เป็นไรแต่เราต้องเขียนอะไรนะ rubric เนาะ อันนี้คือมาเริ่มที่บทนำหรือว่า inledning นะคือบทนำนี้เราจะเขียนอะไรล่ะ แล้วก็เราจะเขียนเกี่ยวกับแนะนำตัวละครหลักนั่นเองหรือว่า huvudpersoner สถานที่หรือว่า miljö นะก็เรียก miljö หรือว่าแล้วก็ระบุเวลาหรือว่าที่ก็คือก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องคือเราแบบว่าเกริ่นนะเกริ่นนำนั่นเองเพื่อนๆกันเป็นการเกริ่นนำของตัวละครนิดๆหน่อยๆนู่นนี่นั่นว่ากันไปนะครับเพื่อนกันก็เป็นบทนำนะบทนำอ่ะพูดง่ายๆคือเป็น title นะถ้าเป็นหนังก็คือเป็น title นั่นเองนะว่า พูดสักหน่อยว่านะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในเนื้อเรื่องนิดหน่อยๆเนาะเราจะแนะนำตัวละครนู่นนี่นั่นแนะนำสถานที่นู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับเพื่อนๆครับเป็นบทนำเนาะเขียนสักสองสามบรรทัดเขียนสักสองสามประโยคสี่ประโยคก็ว่ากันไปนะครับเพื่อนๆขาเดี๋ยวเรามาต่อกันคลิป2นะคะ เรามาต่อคลิป2นะครับเพื่อนๆขาเนาะ บทนำอันนี้เห็นไหมบทนำเป็นส่วนที่ดึงดูดความสนใจของผู้อ่านและแนะนำองค์ประกอบเบื้องต้นของเรื่องราวนะครับเพื่อนขาเนาะ บทนำเสร็จ อันนี้คือจะเป็นเนื้อเรื่องเลยนะเนื้อเรื่องคือในเอกสารนี้คือเขาจะแบ่งเป็น2อย่างก็คืออยู่ในส่วนของเนื้อเรื่องนะเนื้อเรื่องหรือว่า handling ที่จริงแล้ว handling เนี่ยมันก็คือแบบว่าเหตุการณ์นะเป็นเหตุการณ์ที่เราจะเล่านั่นเองนะครับเพื่อนๆขาเนาะ แล้วเราจะเขียนอะไรได้บ้างล่ะในนั้นก็จะเป็นลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น Händelse คือเหตุการณ์นะเหตุการณ์เอา handling เป็นการกระทำเนาะเหตุ handling การกระทำ Händelse คือเหตุการณ์สับสนกันบ้างได้เนาะเนาะก็คือลำดับเหตุการณ์แล้วอะไรก่อนอะไรหลังเราก็เขียนไปนะเพื่อนๆขา อันนี้คือถ้าเป็นปมปัญหาหรือว่าขัดแย้งเนี่ยส่วนมากแล้วมันก็จะเป็นแบบว่าเป็นแนวแบบว่าหนังนู่นนี่นั่นแล้วนะคือก็จะมีแบบว่า ต้องมีปัญหาเสร็จเราต้องมีแก้ปัญหานู่นนี่นั่นนะแต่ถ้าเราเขียนแบบว่าเขียนเล่าเรื่องของ SFE เพื่อนๆเขียนเล่าเรื่องไปเลยคือเรื่องในหนึ่งวรรคก็คือในหนึ่งย่อหน้าคือเราจะเล่าเรื่องอะไรเราก็เล่าไปเลยนะเล่าเรื่องครอบครัวหนึ่งย่อหน้าเล่าเรื่องการทำงานหนึ่งย่อหน้าเล่าเรื่องไปเที่ยวหนึ่งย่อหน้าก็ว่ากันไปนะแต่ในเนื้อหานี่คืออันนี้คือมันน่าจะเป็นแบบว่าของกลุนเลยนะเพื่อนๆขาที่มันมีแบบว่าปัญหาหรือว่า conflict นะหรือว่า vändpunkt นี่คือจะเป็นของกลุนนะครับเพื่อนๆขาเนาะ ส่วนในส่วนของเนื้อเรื่องจะมีกี่ย่อหน้าคือก็แล้วแต่นะก็แล้วแต่ว่าโจทย์จะให้มานะเพื่อนๆขาหรือว่าก็แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนนะว่าจะ ว่าเพื่อนๆจะมีความสามารถเขียนได้มากน้อยเพียงไหนเนาะแต่นี่คือเราไม่ต้องดูรายละเอียดนะเพราะว่ามันเป็นของกลุนน่าจะเป็นของกลุนนะถ้ามี conflict ก็คือ ปัญหา vändpunkt คือจุดเปลี่ยนนั่นเองนะ แล้วก็จุดสุดยอดนี่คือไม่ต้องพูดถึงนะคือเอาเนื้อหาที่เราได้มาจากโจทย์แล้วกันนะคือเอาแบบนั้นพอเนาะ เสร็จ อันดับสุดท้ายก่อนที่เราจะจบก็คือต้องมีบทสรุปนะครับเพื่อนๆครับบทสรุปหรือว่า avslutning นะ avslutning คือแล้วเราจะเขียนอะไรบ้างล่ะ avslutning คือถ้าอันนี้คือเป็นของกลุ่มอีกหน่อยนะคือเขียนเกี่ยวกับการแก้ปัญหานี่คือไม่ต้องพูดถึงนะเอาสรุปง่ายๆคือสรุปเรื่องราวที่เราเขียนไปแบบสั้นๆนั่นเอง sammanfattning นั่นเองเพื่อนๆขาเนาะคือเอาแบบว่า เอาสิ่งไหนที่เราคิดว่าสำคัญที่สุดเราเอามาเป็นบทสรุปก็ได้นะสรุปสั้นๆก็ได้สรุปสั้นๆ2 3 4 ประโยคก็ว่ากันไปนะเพื่อนๆนะก็คือบทสรุปกับบทนำนี่ส่วนมากเลยก็จะแบบว่าไม่ต้องเขียนเยอะนะไม่ต้องเขียนเยอะนะเพื่อนๆขาเนาะแต่เราก็ไปเน้นเขียนในของส่วนของเนื้อเรื่องนั่นเองหรือว่า beskrivning หรือว่า handling นั่นเองนะครับเพื่อนๆขาเนาะ อันนี้คือส่วนมากคือเขียนเล่าเรื่องนี่คือมันก็มีโครงสร้างก็คือมีไม่เยอะมีแค่ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละเพื่อนๆขาเนาะเรามาดูตัวอย่างเนาะดูตัวอย่าง เอาบทนำอันนี้คือ ดูตัวอย่างไหมเอาดูตัวอย่างสักนิดก็ได้เนาะมันเขียนเกี่ยวกับ นี่ไปดูที่เขาเขียนดีกว่า นี่เลยนะตัวอย่างนะครับเพื่อนขาอันนี้ชื่อเรื่องนะชื่อเรื่อง Hemlighet i skogen ก็คือเกี่ยวกับความลับในป่าเนาะ อันนี้คือเป็นบทนำนะเป็นบทนำก็คือ En solig sommardag bestämde sig Anna för att utforska den gamla skogen bakom huset ก็คือ อันนาเนี่ยคือจะไปในป่าเก่าแก่หลังบ้านนั่นเองนะเพื่อนขาเนาะ Hon hade alltid hört historier om att skogen var magisk men ingen hade någonsin bekräftat det คือนางเนี่ยคือได้ยินอันนาคือได้ยินเกี่ยวกับความ มหัศจรรย์นู่นนี่นั่นในป่าคืออยากจะไปลองป่านั่นเองนะครับเพื่อนๆขา <coughs> อันนี้ก็คือเราไม่ต้องเข้าหมดนะเพื่อนๆจ๋าเราไม่ต้องเข้าหมดนะคือจะให้รู้ว่าอันนี้คือเป็น inledning คือก่อนที่เราจะเข้าเรื่องคือทำให้คนดูตื่นเต้นสักหน่อยเนาะอันนี้ก็จะเป็นสองวรรคนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะเนื้อเรื่องคือเราก็เล่าไปนะว่าอันนาคืออันนี้คือเป็น เขาเรียกอะไรล่ะเป็น preteritum คือเป็นอดีตนะเพื่อนๆจ๋าเป็นอดีตเนาะคือนายก็ไม่ได้ลงเนาะเอาแค่เป็นโครงสร้างแล้วกันเนาะอันนี้คือเป็น เนื้อเรื่องเนาะส่วนสุดท้ายอันนี้ก็จะเป็นบทสรุปนะครับว่าแต่เห็นไหมเราต้องมีการเว้นช่องว่างนะเพื่อที่จะได้รู้ไงว่าอันนี้คือมันเข้าอันใหม่แล้วนะ อันนี้คือส่วนของบทนำเนื้อเรื่อง แล้วก็บทสรุปค่ะเพื่อนๆขาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ